จะให้ดูความสวยงามของ สะพานนี่สะพานพระรามเก้าป่ะ
อ่า
สะพานภูมิพลใช่ไหม
อ่าฮะ
สวยงามครับท่านผู้ชม เราจะวันนี้เราจะขึ้นไปบนสะพาน สะพานภูมิพลสะพานภูมิพล ใกล้ๆชิดติดขอบจอสนามเลยครับ เนี่ยเสาเนี่ยเสาสีทองทองเนี่ยสวยงามมาก จะลอดซุ้มเราจะลอดซุ้มสะพานนะครับซุ้มเสาประตูสะพานแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่เคยขึ้นมาครับ ก็สามารถรับ ชมจาก คลิปนี้ได้เลยนะครับสวยงามมากๆครับสะพานสะพานภูมิพล โน่นนี่ครับนี่เราเรากำลังจะลอดซุ้มแล้วครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ เห็นขึ้นมาหน่อย เออ พอเสาที่สองเราก็จะพอแล้วครับ สวยงามครับสวยงาม ดูสิท่านผู้ชมดูสิ ดูความสวยงามสิครับ ส่งไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต่างประเทศดูนะครับ นี่คือสะพานบ้านเราครับสวยงามจริงๆ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับสะพานใหม่ของพวกเราสะพานภูมิพล โอ้โหที่นู่นใต้คลิปเห็นไหมควันดำๆครับเห็นควันดำๆไหมครับใต้ท่านผู้ชมใต้คลิป นั่นน่ะคือไฟไหม้อยู่ที่กิ่งแก้วใช่ไหม
ครับที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้
นั่นเนี่ย ที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนี้ครับควันดำๆนั่นนู่นน่ะโอ้โหยังไม่ไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหอันตรายมากเลย โอเคนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ